ปังปอน are you cool?
ปังปอนไปซื้อไอติม
ถึงเวลาเรียนแล้วนะคะนักเรียนเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะนักเรียน Okay, good morning class. Let's talk about WH question again. เราจะกลับมาพูดถึงเรื่อง WH question เหมือนเมื่อวานนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมแบบฝึกหัดเรายังทำไม่เสร็จเลยนะคะ เมื่อวานเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะ ยังคงอยู่เรื่องเดิมนะคะ past con กับ past sim ใช่ไหมเหตุการณ์เกิดก่อนกำลังดำเนินอยู่ก่อนเนี่ยก็จะเป็น past continuous เหตุการณ์ที่มาแทรกทีหลังก็จะเป็น past simple tense อันนี้คุณครูผ่านได้เลยนะ พูดหลายคาบแล้ว Sorry. Please open your student book to page 9.
Let's learn more. A. Learn the words. Number 1.
Talking on his cell phone.
ทบทวนศัพท์ค่ะ
Number 2.
Reading a magazine.
Number 3.
Walking in the park.
Number 4.
Drinking some water.
Number 5.
Playing a game.
Number 6.
Sitting on a bench.
ตรงนี้คุณครูขอข้ามนะคะ
B.
ตรงนี้คุณครูเคยสอนนักเรียนแต่งประโยคไปแล้วหลายคาบแล้ว
Make
เพราะฉะนั้นเราจะมาดูตรงนี้ค่ะ ในหน้าที่9ดูตรงนี้ในหนังสือของนักเรียนค่ะ เจอเหมือนกันไหม อยู่หน้าที่9นะคะ นักเรียนเปิดดูไปตามคุณครูนะ ถึงแม้ว่าจะปิดกล้องก็ตามนะ ปิดกล้องกันหมดเลยนะคะ ตอนพูดเล่นเนี่ยเปิดได้ มีอยู่2ข้อ เดี๋ยวเขาจะอ่านประโยคคำถามที่เราฟัง แต่ว่าเขาไม่ได้ตอบมาให้เรานะคะ เขาแค่ถามนักเรียนค่ะ แล้วเขาอยากให้นักเรียนตอบ จริงๆแล้วควรจะทำลงในสมุดใช่ไหม แต่เอาไว้เจอกันตอนเปิดเทอมละกัน เขาให้คำมา2คำก่อน คำในกรอบสี่เหลี่ยมนี่คืออะไรคะนักเรียน คำกริยาค่ะ H E A R hear แปลว่าได้ยินค่ะ ได้ยินเป็นคำกริยาช่องที่1 เราสามารถเปลี่ยนไปเป็นกริยาช่องที่2โดยการเติม d เข้าไปแล้วก็อ่านว่า heard คำว่า see นักเรียนเห็นบ่อยมาก S W E อ่านว่า see แปลว่าเห็นใช่ไหม เปลี่ยนเป็นช่องที่2ก็คือ saw S A W มันอยู่ในประโยค เดี๋ยวฟังเขาอ่านให้ฟังนะคะ
D. Ask your partner.
Hear, heard, see, saw.
Number 1.
What was she doing when she heard the noise?
What was she doing when she heard the noise? เขาถามอะไรคะ ประโยคมันยังเป็นสองประโยคแทรกกันอยู่นะ มีเหตุการณ์ที่เกิดก่อนด้วย แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดหลังด้วย แต่เหตุการณ์ที่เกิดมาแทรกอ่ะ ไม่ใช่ฝนตกแล้วค่ะ ไม่ได้มีฝนตกอย่างเดียวแล้วนะ ตอนนี้มีเหตุการณ์อื่นมาแทรกแล้วนะคะ หล่อนกำลังทำอะไรตอนที่หล่อนได้ยินเสียงรบกวน Heard แปลว่าได้ยินใช่ไหมคุณครูให้นักเรียนจดแล้วเมื่อกี้ heard แปลว่าได้ยินเป็น verb ช่องที่สองของคำว่า hear หล่อนกำลังทำอะไร ข้างหน้าคือถามว่ากำลังทำอะไร ตอนที่หล่อนเนี่ยได้ยินเสียงรบกวนค่ะ noise แปลว่าเสียงดัง เสียงรบกวนอะไรอย่างนี้นะคะ หล่อนกำลังทำอะไรอยู่คะดูจากภาพ ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้หมายถึงผู้หญิงคนนี้นะหล่อนเนี่ยเป็นผู้หญิงไง ต้องเรียกว่าหล่อน หล่อนกำลังทำอะไรอยู่อย่างหนึ่งค่ะ แล้วเหตุการณ์ที่มาแทรกก็คือเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะมาทำเสียงดังใส่แป้ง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 เราสามารถตอบได้ว่ายังไง ข้อนี้เหมือนในหนังสือแบบฝึกหัดเลยใช่หรือไม่ อ๋อ ต่างกันนิดนึง ตรงการกระทำของผู้หญิงไม่เหมือนกัน อ่ะ ข้อที่หนึ่งคุณครูจะตอบให้ดูนะ หล่อนกำลังทำอะไรจากภาพ หล่อนกำลังทำอะไรคะบางคนจากภาพ
กินน้ำครับ
ดื่มน้ำใช่ค่ะกำลังกินน้ำดื่มน้ำ she sorry she เป็นเอกพจน์ใช้ was ค่ะ she was ดื่มน้ำทำยังไงคำว่า drink นั่นเอง drink แล้วก็เติม ing เข้าไป drinking some water ดื่มน้ำปริมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มไปด้วยเหตุการณ์ที่มาแทรกใส่เพิ่มเข้าไปด้านหลังด้วยค่ะ ขอเป็นสีเขียวโอเค when นักเรียนลอกตรงไหนลงไปได้เลย ลอกคำถามลงไปได้เลยส่วนหลังใช่ไหม When she heard the noise เสร็จแล้วนี่คือการตอบเขียนไม่เสร็จ นี่คือเสร็จแล้วค่ะ When she heard the noise she was drinking some water when she heard the noise หล่อนกำลังดื่มน้ำอยู่ตอนที่หล่อนได้ยินเสียงดังรบกวน เข้าใจไหมไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นฝนตกเสมอไปนะคะ เปลี่ยนเหตุการณ์บ้างก็ได้ ต่อไปข้อที่สองเดี๋ยวฟังเขาถาม
Number 2.
What was he doing when he saw the skunk?
What was he doing when he saw the skunk? เขากำลังทำอะไร ตอนที่เขาเห็นตัวสกังค์ค่ะ สกังค์ก็คือไอตัวนี้ค่ะ ตัวสกังค์ตัวเหม็นตัวที่มันมีส่งกลิ่นเหม็นมากค่ะนักเรียนนักเรียนไป search ดูได้นะ เขากำลังทำอะไรอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ก่อนที่ไอ้สกังค์เนี่ยจะโผล่มาแล้วเขาก็เห็นมัน เขากำลังทำอะไรอยู่เราก็ตอบไปค่ะ ตอบได้ว่ายังไงเขากำลังทำอะไรในมือเขาถืออะไรคะ โทรศัพท์ใช่ไหมคะเขากำลังโทรศัพท์อยู่กำลังคุยโทรศัพท์เพราะฉะนั้นตอบได้ว่า he อ้าวเขียนไม่ได้อีกแล้ว He was talking คำว่าคุยโทรศัพท์ก็คือ talk ค่ะ talking on his cell phone ใช้คำในหนังสือนักเรียนได้เลย แล้วก็เติมส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ก็คืออะไรคะ when he saw the skunk นักเรียนสามารถเขียนตอบลงไปได้ก่อนใช่ไหม เพราะในอนาคตไม่แน่คุณครูอาจจะให้ทำก็ได้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ He was talking on his cell phone when he saw the skunk. เขากำลังคุยโทรศัพท์ ตอนที่เขาเห็นตัวสกังค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนคืออะไรคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนกำลังดำเนินอยู่ก่อนในระยะนั้นก็คือคุยโทรศัพท์ค่ะนี่นี่นี่ส่วนแรกกำลังเกิดอยู่กำลังคุยอยู่ แล้วเหตุการณ์ที่มาแทรก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังถือเป็น past simple ก็คือส่วนนี้ค่ะ He saw the skunk ประธานคือ he verb ช่องที่สองคือคำว่า saw เข้าใจไหม มีคำถามไหมคะกับสองข้อนี้ มีคำถามไหมคุณครูลบนะ โอเค ได้นะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดกันต่อแล้วนะคะ นักเรียน อ่ะ ไปดูแบบฝึกหัดกันต่อใน workbook ค่ะ ตรงนี้คุณครูคิดว่านักเรียนหลาย ๆ คนทำได้ ไหนใครทำมาแล้วเสร็จแล้วบ้างคะตรงนี้หน้าที่7ใช่ไหมหน้าที่7 part C คิดว่าหลาย ๆ คนทำเสร็จแล้วนะคะ ต้องเฉลยอีกไหมอันนี้ คุณครูเฉลยข้อ2ให้ละกันนะคะ ส่วนข้อ3 4ให้นักเรียนทำเอง โอเค จากภาพมี4เหตุการณ์กำลังดำเนินอยู่ค่ะ แล้วก็มีอีกเหตุการณ์มาแทรกก็คือนี่ค่ะ อาจจะเห็นไม่ชัดแต่คุณครูเห็นเป็นขีดขีดขีดในภาพค่ะ ก็คือฝนตกมาแทรกนั่นเองค่ะ ภาพแรกเขากำลังเล่นวอลเลย์บอลอยู่ใช่ไหมกำลังเล่นเล่นอยู่นี่เขาใช้คำว่า playing a game ค่ะ เหตุการณ์ที่สองคือคนนี้ค่ะกำลังอ่านหนังสือ magazine อยู่สามก็คือกำลังคุยโทรศัพท์กลางสายฝนสี่กำลังดื่มน้ำค่ะ มาดูข้อแรกเขาตอบให้แล้วนะคะ What was he doing when it started to rain? เขากำลังทำอะไรตอนที่ฝนมันเริ่มตกคะคนแรก แล้วเขาเฉลยมาให้เราแล้วค่ะ ส่วนแรกที่เกิดขึ้นก่อนให้เป็น past continuous ค่ะ ก็คือนี่ ประธานบวก was แล้วก็ verb ที่เติม ing ค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมยาวมาถึงนี่เลย He was playing a game เขากำลังเล่นเกมเกมหนึ่งอยู่ When it started to rain ตอนที่ฝนมันตกค่ะ ตอนที่ฝนมันเริ่มตกเนี่ย เหตุการณ์ที่มาแทรกก็คือตรงส่วนนี้ค่ะ ส่วนหลัง ต่อไปข้อที่2คุณครูจะเฉลยให้ What was she doing when it started to rain? เขาถามโดยใช้คำว่า she แสดงว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมหล่อนกำลังทำอะไรตอนที่ฝนมันเริ่มตกกำลังทำอะไรอยู่คะนี่คนนี้เลยกำลังอ่านหนังสือ magazine อยู่ดังนั้นตอบได้ว่า she was เขาให้ was มาแล้ว ดังนั้นเติมแค่คำกริยา ใช่ไหมคำกริยาที่ใส่ ing เข้าไปก็คือคำว่า read ค่ะ read read แปลว่าอ่านทำยังไงกำลังอ่านใส่อะไรเข้าไปคะ ใส่ ing She was reading a magazine คุณครูใส่ magazine แล้วกันนะคุณครูคิดว่าเป็นหนังสือ magazine magazine ก็อยู่ในหนังสือของนักเรียนนั่นแหละค่ะคำศัพท์ She was reading a magazine ได้ประโยคที่เกิดขึ้นก่อนแล้วนะ เหตุการณ์ที่มาแทรกให้เป็น past sim เชื่อมด้วย when ค่ะ When it started to rain เรียบร้อยเป็นสีแดงแล้วกัน เรียบร้อย อันนี้คือประโยคที่เสร็จสมบูรณ์นะ จริงๆเขาใส่จุดมาให้แล้วนะคะ แต่ว่าคุณครูอยากใส่อีก3กับ4นักเรียนลองตอบเองนะคะกำลังคุยโทรศัพท์กับกำลังดื่มน้ำจะตอบยังไง ได้ไหมทำเองได้ไหม2ข้อ เพราะคุณครูนัดส่งหนังสือหน้านี้วันศุกร์นี้ใช่ไหมคะนัดส่งนะนักเรียนลองทำเองนะคะ จะได้ดูด้วยนักเรียนเข้าใจแค่ไหน โอเค bye ไปหน้าต่อไปค่ะ นี่ส่วนที่นักเรียนหลายคนน่าจะงงๆนะคะ ก็คือ part D answer the question ก็คือตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามอย่างเดียวเพราะว่าเขาถามเรามาเสร็จแล้ว นักเรียนไม่ได้แต่งประโยคคำถามเองเลยนะเขาแต่งมาให้เสร็จแล้ว นักเรียนแค่ตอบค่ะ จากภาพนี้นี่ค่ะ ตัวละครหลักมี2ตัว มีผู้หญิง1คนกับผู้ชาย1คน เขาถามว่า What was she doing when she heard the noise? อีกแล้ว เหมือนในหนังสือเรียนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ What was she doing when she heard the noise? หล่อนกำลังทำอะไรตอนที่หล่อนเนี่ยได้ยินเสียงรบกวน หล่อนกำลังทำอะไรอยู่ก่อนก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็มีเสียงรบกวนดังแทรกเข้ามา จากภาพเห็นไหมจะถืออะไรในมือ หนังสือ ดังนั้นคุณครูคิดว่าหล่อนกำลังอ่านหนังสืออยู่ค่ะทำยังไงคะคำว่าอ่านก็คือ read อีกแล้วค่ะ เหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหม reading a magazine หรือว่าใครจะเขียนว่า a book ก็ได้ คุณครูก็จะให้ไม่ผิดละกัน a book ก็คืออ่านหนังสือหนึ่งเล่ม a magazine ก็คืออ่านนิตยสารหนึ่งเล่มนะคะ ก็ได้เหมือนกัน Magazine อ่ะ She was reading a magazine เหตุการณ์ที่มาแทรกเชื่อมด้วย when ค่ะ When ไม่ใช่ฝนตกแล้วนะคะ When she heard the noise ยากไหม
เนี่ย
ไม่ยากนะทำได้นะคะ ใครที่ทำมาแล้วก็ตรวจสอบดูค่ะ ถ้าผิดเล็กน้อยคุณครูก็ให้นักเรียนแก้ได้ When she heard it, she was reading a magazine when she heard the noise. หล่อนกำลังอ่านหนังสือแมกกาซีนอยู่ตอนที่หล่อนได้ยินเสียงรบกวน ข้อที่สอง ข้อที่สองอ่ะมาเฉลยข้อที่สองให้ละกัน ก็ถามอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนเขียนแป๊บนึงมีคนก้มเขียนอยู่นะคะ วินวิน วันนี้วินวินไม่เปิดกล้องเหรอคะ โอเค Number two, what was he doing when he saw the skunk? เขากำลังทำอะไรตอนที่เขาเห็นตัวสกังค์คะนักเรียนเขากำลังทำอะไรอยู่ วินวินคิดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่คะก่อนที่จะมาเห็นตัวสกังค์เดินผ่าน
นั่งครับ
กำลังนั่งใช่แล้วค่ะ วินวินตอบถูกต้องแล้วค่ะเขากำลังนั่งอยู่นั่นเองใช่ไหมง่ายๆเลยเขาไม่ได้อ่านหนังสือเขาไม่ได้คุยโทรศัพท์เขากำลังนั่งอยู่ค่ะ นั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่บนอะไร บนม้านั่งคำว่านั่งภาษาอังกฤษว่าไงคะ sit ค่ะ sit ทำยังไงคะให้เป็นกลายเป็น past continuous tense sitting เติม t อีกตัวก่อนใส่ ing นะคะ sitting on a bench ใส่เพิ่มไปด้วยนะ ใส่กรรมไปด้วยว่า นั่งบนไหนล่ะ นั่งอยู่ที่ไหนใส่เพิ่มไปด้วย He was sitting on a bench เขากำลังนั่งบนม้านั่ง แล้วไงต่อ แล้วไงต่อคะ ใส่เหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกไปสักหน่อยละกัน When he saw the skunk สังเกตว่าด้านหลังมันเขียนเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ แค่นี้ค่ะ He was sitting on a bench when he saw the skunk. เขากำลังนั่งบนม้านั่งตอนที่เขาเห็นตัวสกังนะคะ อยู่ๆตัวสกังก็เดินผ่านมา โอเคไหม Have you finished, everyone? Any question? นักเรียนมีคำถามไหมคะ กับการใช้ past continuous กับ past simple จำได้ใช่ไหม คุณครูถามเจ้าขุนแล้วกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกำลังดำเนินอยู่ก่อนนะคะกำลังเกิดขึ้นก่อน และเกิดขึ้นอยู่ในอดีตเนี่ย ใช้ tense อะไรคะ เหตุการณ์เกิดก่อนใช้ tense อะไร ยังไม่ได้เปิดไมค์เลยครับ อ๋อลืม
พูดอยู่ตั้งนาน
<laughs>
Continue.
ใช่แล้วค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ก่อนนะคะ ให้ถือว่าเป็น past continue ต้องเป็น past ด้วยนะ เป็น past con นะคะ ไม่ใช่ present con นะ ขอบคุณค่ะเจ้าขุน แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังค่ะ เหตุการณ์ที่มาแทรกนะคะ เหตุการณ์ที่มาแทรกเนี่ยเป็น tense อะไรคะครีม เป็นอะไรคะตอบ
ก่อนนะ
past sim ครับ โอเค ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยครับ ใช่แล้ว อันนี้คือเรื่อง past con กับ past sim นะ ได้ไหมมีคำถามไหมคะ เดี๋ยวได้เจอในข้อสอบแน่นอน เบาๆ ค่ะ โอเค ไม่มีคำถามถ้าอย่างนั้น ฝากให้นักเรียนไปอ่านหน้าที่8ค่ะ วันนี้คุณครูจะปล่อยเร็ว โอเคไหม ฝากให้นักเรียนไปอ่านหน้าที่8มา แล้วแปลมาให้เรียบร้อยนะคะ โอเค แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง แล้วเราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่8กับ9กันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ